สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AutovisionMag ครับ อยู่กับผมครับ ตูนเศรษฐพลอุบลวงศ์ครับ และครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 ครับ กับคอนเซปต์ที่ว่า Keep Moving Forward Together ครับ ปีนี้ครับ เทรนด์ของนวัตกรรมยานยนต์นะครับ ยังคงเป็นในเรื่องของรถยนต์ที่รักษาสิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานครับ ปีนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คงยังเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถ eHEV หรือรถ Plug-in Hybrid ครับ เพราะฉะนั้นครับ ปีนี้เนี่ยไฮไลท์ของแต่ละค่ายรถยนต์จะมีทีเด็ดอะไร จะมีรถยนต์อะไรที่น่าสนใจ และข้อเสนอพิเศษอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมงานนะครับทางด้านในนะครับ สิ่งที่สำคัญครับ เรายังคงอยู่ในการชมงานในรูปแบบ New Normal นะครับ รักษาระยะห่างครับ สวมแมสนะครับ แล้วก็ดูแลนะครับความปลอดภัยของแต่ละคนนะครับ วิธีการนะครับในการเข้าไปชมงานครับ หลังจากที่ทุกท่านได้รับบัตรอภินันทนาการมาแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญครับต้องดาวน์โหลดแอปนะครับ Car Buddy by GPI ผ่าน App Store หรือ Play Store ครับ เลือกที่เมนู Motor Show นะครับ แล้วก็เลือกลงทะเบียนบัตรเข้าชมงานครับ จากนั้นเนี่ยเราทำการสแกนนะครับ QR ทางด้านหลังบัตรนะครับ เพื่อรับบัตร e-ticket นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านครับ แล้วก็ลดการสัมผัสด้วยนะครับ จะได้เข้าชมงานได้อย่างปลอดภัยนะครับ นี่คือวิธีการเข้างานครับ ค่ายรถยนต์ครับน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสแล้วก็แรงมากสำหรับในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ครับสำหรับในส่วนของ GWM ครับ เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับปีนี้เนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับทางด้านหลังผมเองเนี่ยก็เป็นตัวใหม่นะที่เพิ่งเปิดตัวเลยเป็น ORA Good Cat ที่เป็น GT นะครับให้อารมณ์ที่มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงทางด้านหลังนะด้านบนเวทีนะในส่วนของ tank 300 ที่เพิ่งเปิดตัวในครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าในปีนี้ไฮไลท์มีอะไรบ้าง รวมไปถึงโปรโมชั่นแคมเปญที่พิเศษครับของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับผู้บริหารได้เลยครับ เอาละครับ หลาย ๆ คนสงสัย เอ๊ะ เราอยู่ที่เขาใหญ่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับพี่ปุ๋ยครับวันนี้เราอยู่กับผู้บริหารของทาง
ไม่ค่ะเขาเล็กหน่อยนึง
เกรท วอล นะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ปุ๋ยนะครับพี่
สวัสดีค่ะได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมดริปกาแฟให้พี่ปุ๋ยทานด้วย
แหมขนาดนั้นก็เลยทีเดียว เดี๋ยวนะมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรกันสักหลายอย่างค่ะ
<laughs> ครับ พี่ปุ๋ยครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศแบบแคมปิ้งเลยนะครับพี่นะในบูธของ
ใช่ใช่ใช่
เกรทวอล ใน Motor Show ในครั้งนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
คอนเซปต์ในปีนี้อย่างนี้ครับ
อยากให้เป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
สำหรับ คนที่คิดว่าเอ๊ะรถคันหนึ่งจะทำอะไรได้บ้างนะคะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่ารถ SUV ทำได้หลายอย่าง
ครับ
เป็นรถที่ใช้ในประจำวัน เป็นรถที่ใช้ในการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะสร้างแรงบันดาลใจด้วยกันลองตกแต่งดูซิว่าถ้าเป็น
ครับ
jolion ที่เขาบอกว่า
ครับ ทางด้านหลังนี้เนาะเป็น jolion นี่เลยนี่เลย
คันนี้เลยเป็นโจไลออน
นี่เลย
คืออย่าง jolion นี้เนี่ยที่เขาบอกว่าคันเล็กกว่า H6
ครับ
คันเล็กกว่า H6 ใส่อะไรได้บ้างเอาโหมาเพียบเลยเต็มที่เลยนะคะ
อืม ได้จัดเต็ม
ได้จัดเต็ม
อุปกรณ์ทั้งหมดนี้พับเพิ่มเก็บปุ๊บ
โยนใส่เข้าไป
แล้วไปแคมปิ้งแบบนี้ได้เลย
แล้วเข็นออกไป ไม่ใช่ ในการใช้รถคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่การใช้ในทุกๆวันแต่มันทำได้อีกหลายอย่าง
<laughs> ครับ ต้องเรียกได้ว่าออกไปใช้ชีวิต
ออกไปใช้ชีวิตถูกต้อง
นะออกไปใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็jolion เนี่ยพาออกไปใช้ชีวิตได้นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นในรูปของ
เป็นแนวแคมปิ้งแคมปิ้งใช่ค่ะ
แคมปิ้งก็ต้องบอกว่าในเทรนด์ในกระแสด้วยตอนนี้นะครับ หลายๆคนสนใจในเรื่องของแคมปิ้งกิจกรรม
ใช่ใช่
outdoor เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพาคุณไปนี่เลยทางด้านหลังนะครับนี่เป็นในส่วนของคอนเซปต์เนาะที่เราเห็นว่าบรรยากาศเป็นแคมปิ้งแบบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงในบูธครับ ปีนี้ครับพี่ปุ๋ยบูธของ เกรท วอล มีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์พิเศษพิเศษที่ผู้ชมจะเข้ามาที่บูธมารับชมได้บ้างครับ อะไรที่ใหม่ๆ น่าสนใจ
ปีนี้เนี่ย
ครับ
เราจัดบูธในคอนเซปต์ leading the future ชีวิตมันควรจะต้องออกไปข้างนอกไปออกไปใช้ชีวิตออกไปสู่ธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม ครับ
คำว่าธรรมชาติมากยิ่งขึ้นน่าจะสูดลมหายใจได้อย่างลึกๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของ net zero น่าจะเป็นกระแสน่าจะเป็นเทรนด์เรื่องของรถ
ครับ
EV เป็นกระแสเป็นเทรนด์
ครับ
leading the future ของเราคืออยากจะตอกย้ำความเป็นผู้นำในเรื่องของ XEV
ครับ
รถยนต์ที่ต้องบอกว่าเรามีตั้งแต่เป็นไฮบริดเป็นไฟฟ้า เป็นกึ่งไฟฟ้า เป็นเกือบไฟฟ้า
ครับ
ไฮบริดคือกึ่งไฟฟ้า
ครับ
plug-in hybrid คือเกือบไฟฟ้าคือเป็นไฮบริดแล้วแต่เสียบปลั๊กได้
อืม ครับ
แล้วก็ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นในบูธของเราจะเป็นในเรื่องของ XEV
ครับ
แสดงให้เห็นว่ารถที่เรานำมาจัดแสดงทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ไฮบริด plug-in hybrid ที่เปิดตัวอยู่ด้านบน
ครับ
แล้วก็รถไฟฟ้าที่ตอบรับการสนับสนุนจากภาครัฐในเรื่องของเงินสนับสนุนสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากใช้รถไฟฟ้านะคะ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้นเนาะเพราะมีภาครัฐเข้ามาช่วยในเรื่องนี้
ใช่ ใช่
ผมแอบเห็นครับ
ใช่
เมื่อกี้ผมแอบไปเยี่ยมชมในบูธมา ผมเห็นอยู่ที่น่าสนใจเลยในส่วนของ ORA Good Cat ที่เป็น GT
ใช่
โอ้โหบอกว่าสปอร์ตมากเลยนะครับพี่ปุ๋ย
เปรี้ยวปรี๊ด Good Cat GT มีสีเดียวด้วยนะ
สีเดียวด้วย
สีเดียวสีนี้เลยสีเทาๆสวยๆเลย
แต่ชุดแต่งเขาแบบจัดเต็มให้อารมณ์สปอร์ตมากพี่ปุ๋ย
จัด มากคือมีลิ้นด้านหน้ามีสปอยเลอร์มีคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ ด้านหลังนะ ล้อใหม่โอ้โหเท่มาก
คือ เหมือนแมวซ่า
แมวซ่าแมวซ่า
เป็นแบบว่าคือฉันก็ไม่ได้แบบว่าอุ้ยแบบพุดปลาขนาดนั้น
คือต้องบอกเดิมทีเนี่ยอาจจะดูแนวเรียบร้อยเรียบร้อยน่ารัก cute
เป็น เป็น Good Cat เป็นเหมียวเหมียว
good cat น่ารักแต่ตอนนี้ออกเป็นแมวซ่าแล้ว
เป็นแมวแบบเฟี้ยวนิดๆ
น่าเห็นอีกหนึ่งตัวครับน่าสนใจมากอยู่บนเวทีนะในส่วนของ tank 300ครับพี่
เมื่อตอนช่วงปลายปีเราเอาแท้ง500มาใช่ไหมคะคันนั้นใหญ่มาก
ครับ ครับ คันเบิ่มเลย
บลึ้มเลยนะคะแล้วก็เรามองว่ายังมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะอยากไม่ได้อยากได้รถคันใหญ่ขนาดนั้นอยากได้คันย่อมๆแต่ว่าเป็นรถที่สามารถลุยได้แบบเข้าป่าขับสี่ลุยๆได้
อืม ครับ อืม ครับ คือให้อารมณ์แบบบึกบึนมากเลยนะ
เราก็เลย บึกบึนมากเพราะฉะนั้นก็เลยเอาเป็นแท้ง300มาแต่บอกว่าเล็กนี่ก็
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กแต่เล็กกว่า 500ต้องบอกว่าเล็กกว่า 500
ผมว่าไม่เล็ก ใช่ผมว่าเหมาะกับรูปแบบการใช้งานในเมืองไทย
ใช่ค่ะ
นะครับที่ไซส์ถือว่าพอดี
ใช่
นะครับก็
ก็นำมาให้ชมว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีของ เกรท วอลล์ มอเตอร์เราทำได้หลากหลายมาก
ครับ ครับ
เรามี Good Cat ธรรมดาเรามี Good Cat ซ่า
ครับ
เรามีแท้ง500 เรามีแท้ง300 ที่ต้องบอกว่าเป็นรถเข้าป่าเลยล่ะเป็นรถขับสี่เข้าป่าได้สบาย
อืม ครับ ครับ ให้อารมณ์แบบว่าสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นนะครับบึกบึนแมนแมนสายแมนแมนนี่โหตรงเลยนะครับแล้วรวมไปถึงอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ๆบึกบึนใช่ค่ะใช่ ใช่
haval h6 นะ jolion ที่เป็น
ค่ะ
HEV PHEV รถไฟฟ้ามีครบหมดเลย
มาครบหมด
นะครับ
ใช่
เราฟังพี่ปุ๋ยเล่ามาในส่วนของสิ่งที่น่าสนใจในบูธแล้วอีกสิ่งหนึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอยากทราบมากเลยครับพี่ปุ๋ย แคมเปญพิเศษในงานครับพี่หลายคนรอฟังอยู่
บะแล้ วบะแล้วบะแล้ว
อยากรู้ว่ามาในงานพี่ปุ๋ยต้องมีอะไรพิเศษให้กับ ทุกคนที่สนใจ
ต้องบอกงี้ค่ะว่าใน เกรท วอลล์ มอเตอร์เนาะพวกเราเป็น
ครับ
one price policy
อืม
แต่ว่าคนชอบเข้าใจผิดว่า one price policy นี้เนี่ยจะไม่มีแคมเปญพิเศษ
อืม
จริงๆ มันมีแคมเปญที่เป็น
ครับ
financial package เป็นการผ่อนชำระแบบที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า
ครับ
เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า อย่างเช่นลูกค้า S6
ครับ
นะคะ เป็นผู้บริหารที่บอกว่า เอ้ย ฉันต้องการแบบว่ามีเงินเหลือแหละ
อืม
ดาว 25% ผ่อน 48 ได้ งั้นดอกเบี้ยไปน้อยๆ
อืม
1.79%
อืม
นะคะ ต้องบอกว่าสำหรับ jolion เนี่ย กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มที่เด็กจบใหม่เด็กเพิ่งเริ่มทำงานสิ่งหนึ่งที่เขาน่าจะกังวลก็คือเรื่องของเงินดาวเงินผ่อน
อ่า ครับ ครับ
ถ้ามีเงิน 50,000 แล้วออกรถได้ สนไหมอะ
น่าสนใจนะ
ใช่ไหมคะ
ถือว่าตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้น
ดาว ง่ายมากเลยมีเงินไม่ถึง
อืม
50,000 ดาวรถคันนี้ได้
ครับ ครับ
คือดาว 5% และที่สำคัญก็คือว่าเราใช้คำว่าและ
ครับ
ผ่อนนาน 84 เดือน
อ่า
ผ่อนนาน 84 เดือนนี้เนี่ยจะเหลือแค่เดือนละหมื่นนิดๆ
อืม
คือออกรถไม่ถึง 50,000 แล้วผ่อนต่อเดือนหมื่นนิดๆหรือว่าเป็น
ครับ
option ที่น่าสนใจมากๆสำหรับน้องใหม่ๆ
ครับ
ที่อยากมีรถสักคันหนึ่งเอาไว้ขับไปทำงาน
ครับ
ช่วงวันหยุดก็นี่แหละไป camping กับเพื่อนๆได้
อา
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคันนี้นะคะ
ถือว่า ครับ
และคันสุดท้ายเราตอบรับนโยบายของภาครัฐที่ให้การสนับสนุน 150,000มา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นั่นคือ Good Cat นั่นเองนะคะ
อา ราคาลดลงด้วยเนาะ
โอ้โห
แล้วสปอร์ตขึ้นเสริมเขี้ยวเล็บอย่างที่พี่ปุ๋ยบอก
โอ้ยสุดๆ เจ้า Good Cat เนี่ยราคาเริ่มต้นรถไฟฟ้า 100%
ครับ
เราแถมไอ้ wall charge ให้ด้วยนะ wall box ให้ด้วย ราคาเริ่มต้นที่ 800,000 นิดๆ
โอ้โฮ
น่าสนไหมอ่ะ
น่าสนใจมากเลยอะ
น่าสนไหมอ่ะ
เนาะ นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าสนใจแล้วก็รัฐบาลเข้ามาช่วยด้วยทำให้ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเร้าใจจริงๆสำหรับงานในครั้งนี้นะครับและนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าพิเศษนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับบูธของ
คือ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่
เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับสุดท้ายครับพี่ปุ๋ยครับอยากฝากให้พี่ปุ๋ยฝากกับคนที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมในบูธของ Great Wall ครับ
ก็ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจในเรื่องของรถ EV นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถ EV ที่เป็นรถ EV แท้ ๆ เลย 100% รถ EV ที่เป็น Plug-in Hybrid รถ
ครับ
EV ที่เป็น Hybrid นะคะ
อืม
เรามาดูว่ารถที่เป็นแนวโน้มในอนาคตข้างหน้า ที่เรากำลังจะเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้าของ Great Wall Motor มีอะไรบ้าง
ครับ
น้องๆ I am Intelligent Ambassador ของเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกๆท่านนะคะ ลองมาฟังลองมาสัมผัส ลองมาได้ลองจับเทคโนโลยีที่เราบรรจุเอาไว้อย่างเต็มเพียบไว้ในรถแต่ละคัน
ครับ
ก็จะได้ค้นพบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการมีรถสักคันเป็นเรื่องน่าสนุกแล้วมันเป็นความสุขของชีวิตที่จะได้ออกไปใช้ชีวิต
ครับนี่แหละครับและนี่คือในส่วนของบูธของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ครับสิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างทุก segment นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของรถไฟฟ้าเอ่ยรถ
ค่ะ
PHEV HEV เอ่ยนะครับที่นี่มีครบหมดครับนะครับต้องขอบคุณคุณพี่ปุ๋ยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับฝากบูธของ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
Great Wall ด้วยครับไม่ผิดหวังแน่นอน และนี่ครับคือทั้งหมดนะครับที่ผมพาทุกท่านไปชมครับกับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 43 ในครั้งนี้นะครับก็บอกว่าหลาย ๆ ค่ายนะฮะผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยนำรถต่างๆที่น่าสนใจมามากมายครับรวมไปถึงข้อเสนอพิเศษพิเศษนะครับถ้าหากใครสนใจครับยังมีเวลานะครับมาชมงานได้ครับตั้งแต่วันที่ 23 มีนาถึง 3 เมษายนครับที่ Impact Challenger นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสิ่งสำคัญครับในการเข้าชมนะครับงานในครั้งนี้ต้องบอกว่าจัดอยู่ภายใต้มาตรการความปลอดภัยนะครับและการควบคุมนะครับสิ่งที่สำคัญครับ Mask ครับนะแล้วก็ในส่วนของการเว้นระยะห่างครับ New Normal แล้วก็ Social Distancing ครับรวมไปถึงในช่วงตอนต้นนะที่ผมพาทุกท่านไปนะฮะสำหรับการเข้างานนะไม่ว่าจะเป็นการ โหลดแอปนะครับในส่วนของการสแกนเพื่อรับ e-ticket ลดการสัมผัสเพื่อเข้ามาชมได้อย่างปลอดภัยนะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดครับกับ Auto Vision ครับฝากช่องทางการติดตามด้วยครับสำหรับ Auto Vision ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube ครับในส่วนของ Facebook และส่วนของ Instagram ครับฝากติดตามด้วยครับนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมเศรษฐพลอุบลวงศ์ครับต้องลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับกับ Auto Vision ครับขอบคุณครับ